เปิดทุกประสบการณ์ใหม่อย่างมืออาชีพ เรียนอย่างมืออาชีพ เรียนจริง ทำจริง รู้อย่างมืออาชีพ รู้หลัก รู้ลึก จบไปเป็นมืออาชีพ ในทุกอาชีพที่น้องๆใฝ่ฝัน มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รับสมัครนักศึกษาใหม่แล้ววันนี้ สมัครและสอบถามออนไลน์ได้ที่ www.pbru.ac.th หรือ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi งานสื่อสารองค์กร โทรศัพท์ 032-708-607 มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เรียนรู้แบบมืออาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi Digital University มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหาร การท่องเที่ยว และวิทยาการสุขภาพ คุณกำลังฟัง รายการ PBRU Talk โดยกลุ่มงานสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi PBRU Talk รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi
สวัสดีคุณปลาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะวันนี้ลืมปลาตัวเล็กลงหรือว่ายังไงคะ
<laughs> น่าจะเป็นแบบนั้น
หรือว่าหายใจเบาไป
<laughs> ท่านผู้ฟังวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับจริงๆแล้วเราก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ของเราเนี่ยมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ของเราเนี่ยนะครับก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาวันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของวันศุกร์ที่เราจะมานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของศูนย์วิจัยสิงขรมฤศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi นะครับท่านผู้ฟังถ้าท่านผู้ฟังที่เคยติดตามรายการของเราเนี่ยในเรื่องราวที่นำเสนอผ่านการทำงานของศูนย์วิจัยสิงขรมฤศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เนี่ยนะครับเราได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวโบราณ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
เรื่องของการศึกษาวิจัยผ้าแล้วก็ภาพลวดลายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ครอบครัวปลาวาฬนะครับ
ครอบครัวปลาทูไหมคะ
ลายปลาทูนะทุ่งนาป่าตาลนะครับท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นผ้าที่ศูนย์วิจัยสิ่งขอนมะลิศึกษาเนี่ยได้ดำเนินการแล้วก็มีอีกลายหนึ่งคุณปลาคือลายเพชรราชภัฏจนได้รับการพัฒนาวิจัยต่อเนื่องให้มาเป็นผ้าลายอัตลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
Phetburi
ก็คือลายสุวรรณวัฒน์ค่ะ
นะ อันนี้ท่านผู้ฟังเราทบทวนให้แล้ววันนี้สิ่งหนึ่งที่จะมานำเสนอคุณปลาท่านผู้ฟัง
ค่ะ
เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากนะครับนั่นก็คือ ทางศูนย์เนี่ยนะครับได้พัฒนาศึกษาก็รวบรวมออกมาเป็นหนังสือหนึ่งเล่มเลยท่านผู้ฟังชื่อว่าหนังสือต้นราก Phetburi ยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคธราวดีนะ
อืม ค่ะแค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจมากแล้วนะคะ
ใช่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ฟังวันนี้เรามีตัวจริงเสียงจริงเชี่ยวชาญจริงๆนะครับมานั่งพูดคุยในรายการเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.กาญจนาบุญส่งท่านคณบดีคณะครุศาสตร์และก็ยังเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยสิ่งขอนมะลิศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ด้วยครับสวัสดีท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านดร.เมธาวิน แล้วก็คุณปลาค่ะ
ครับอาจารย์กาญจนาเนี่ยนะครับอยู่กับเรื่องราวต่างๆแบบนี้มากมายเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับท่านผู้ฟังผมจะถามคำถามสั้นๆแต่ให้ท่านอาจารย์ตอบยาวๆได้เลยนะ
ค่ะ
ต้นราก Phetburi ยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคธรวดี คือหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆนี้อย่างไรครับอาจารย์
ค่ะในส่วนของหนังสือต้นราก Phetburi นะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคทวารวดีต้องบอกว่าในการรวบรวมเนี่ยเราใช้วิธีการลงพื้นที่จริงนะคะ
ครับ
พานักประวัติศาสตร์ นักโบราณคดีนะคะ ในพื้นที่รวมทั้งต่างพื้นที่ที่เข้ามาศึกษาในพื้นที่ของเรานะคะ ในการที่จะใช้หลักฐานมาตรวจสอบนะคะ ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะคะ ว่าเราเนี่ยมีประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยจริงไหมนะคะ
ครับ
ใช้หลักฐานอะไรบ้างนะคะ ในการที่จะบอกว่าเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ และขณะเดียวกันเนี่ยในพื้นที่ Phetburi เรามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มากเนี่ยเล่มนี้จึงขอแบ่งยุคนะคะว่าเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคทวารวดี เนื่องจากว่าถ้าเราศึกษาทุกยุคเนี่ยนะคะเล่มเดียวไม่พอบรรจุนะคะ
ครับ
ขอเกริ่นถึงในส่วนของที่มานะคะว่าทำไมจึงศึกษาเรื่องนี้นะคะ
อา
สืบเนื่องจากว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัด Phetburi ของเรานะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นคน Phetburi นะคะ หลายๆท่านนะคะ ขอยกตัวอย่างเลยคือท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะ ท่านเนี่ยเป็นท่านหนึ่งนะคะที่ท่านหารือนะคะ ปรึกษามาทางท่านช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิวัฒน์กลิ่นงามนะคะและท่านอธิการบดีค่ะ
ครับ
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เสนาะกลิ่นงามว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ มีทีมงานที่จะช่วยศึกษาประวัติศาสตร์ตรงนี้ให้กับ Phetburi ได้ไหมนะคะ
ครับ
ท่านอธิการคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เสนาะกลิ่นงามเนี่ยก็เลยได้มอบหมายให้ศูนย์วิจัยสิงขรมะลิซึ่งเป็น ศูนย์วิจัยที่มีการศึกษาในพื้นที่ทั้ง Phetburi ประจวบมะริดสิงขรตะนาวศรีอยู่แล้วนะคะให้มีการดำเนินการจัดตั้งทีมงานในการศึกษาเรื่องนี้นะคะมีทั้งคณาจารย์ของเราเองนะคะและอีกส่วนหนึ่งจะเป็นนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีในส่วนภายนอกซึ่งเราถือว่าเป็นภูมิปัญญาของเรานะคะมาร่วมในการดำเนินการหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ครับท่านอาจารย์หนังสือเล่มนี้ใช้เวลาในการพัฒนานานไหมครับ
ค่ะหนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วเราใช้เวลาเนี่ยจากต้นทุนของหลายคนที่ศึกษาทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาศึกษาตลอดนะคะ
อ่า
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราทำดำเนินการอันนี้เราต้องทำให้เสร็จในปีงบประมาณนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มทำในปีงบประมาณ 2565 ค่ะ
ปี 2565 ครับ
ค่ะแต่หมายความว่าในส่วนของต้นทุนเรื่องราวนะคะเราใช้ต้นทุนจากนักประวัติศาสตร์ในพื้นที่นะคะรวมทั้งนอกพื้นที่ด้วยค่ะที่มาศึกษาในจังหวัดของเราบางส่วนมีข้อมูลอยู่แล้วเพียงแต่ว่าครั้งนี้เราลงพื้นที่จริงไปพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าแล้วปัจจุบันนี้หลักฐานที่คนเคยเขียนไว้นะคะรวมทั้งที่คนเคยเล่าไว้
ครับ ครับ ครับ
อยู่ที่ไหนนะคะยังมีอยู่จริงไหมถ้าไม่อยู่แล้วไปอยู่ที่ไหนนะคะเราก็จะมีการติดตามแล้วก็มีการตรวจสอบข้อมูลกันนะคะเพื่อที่จะให้เป็นในแนวทางเดียวกันอะไรที่ค้านกันเรายังคงทิ้งประเด็นนะคะให้คนรุ่นหลังได้ศึกษากันต่อไปค่ะ
ก็คือหมายถึงว่ารวบรวมประวัติศาสตร์เบื้องต้นนะท่านอาจารย์
ค่ะ
โดยที่ใช้ข้อมูลหลักฐานจริงผ่านกระบวนการวิจัยนะครับ
ค่ะ ทางประวัติศาสตร์
ทางประวัติศาสตร์ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเขาเรียกยังได้ศึกษาต่อเนื่องได้อีกถูกไหมครับท่านอาจารย์ลงลึกไปได้อีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ฟังผมเนี่ยถือหนังสืออยู่หนึ่งเล่มนะก็มีความหนา ร่วม260กว่าหน้าเลยทีเดียวท่านผู้ฟังครับแล้วก็มีทั้งภาพประกอบที่เป็นภาพสีนะครับแล้วก็ภาพขาวดำซึ่งในหนึ่งเล่มเนี่ยท่านผู้ฟัง260กว่าหน้าเนี่ยคือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Phetburi เน้นๆเลยนะ
ค่ะ
Phetburi ที่เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ อยากจะสอบถามท่านอาจารย์กาญจนานิดหนึ่งว่าไฮไลท์ของหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับหรือว่าจุดที่ไม่ควรพลาดเนี่ยจริงๆมันมีหลายเรื่องมากหรือทุกเรื่องทุกหน้าเนี่ยไม่ควรพลาดแต่เรื่องที่แบบโหอ่านแล้วแบบเคลิ้มเลยเนี่ยครับท่านอาจารย์
เด่นๆ
ค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะทุกเรื่องมีสาระสำคัญนะคะในตัวของเรื่องเองนะคะคงพูดเป็นยุคได้ไหมคะ
ได้ได้
ว่าถ้าหากยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะถ้าเราเนี่ยถามว่าอะไรคือไฮไลท์นะคะเราจะมองว่าพื้นที่ที่เราสามารถเข้าไปดูได้เนี่ยนะคะก็จะปรากฏอยู่ใน ทั้งสองเรื่องนะคะ จริงๆแล้วคือว่าในส่วนของเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของคติจักรวาลกับโลก
ครับ
อืม
โบราณเมือง Phetburi นะคะ ซึ่งตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึงอดีตในพื้นที่
ค่ะ
Phetburi ว่าเราเคยเป็นทะเลมาก่อน อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ค่ะ
อา
แล้วก็ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยทะเลมีไปถึงตรงไหนนะคะ เรื่องนี้ก็จะต้องอ่านจากเรื่องแรก
โอ้โฮนี่ขนลุกเลยว่าคือแบบเป็นไม่ใช่คน
ค่ะ
Phetburi ไง
ค่ะ
เลยแต่ว่ามาอยู่ Phetburi แล้วก็เห็น Phetburi ก็รู้จักแค่ Phetburi ในปัจจุบันเนาะ
สิ่งที่อาจารย์บอก
ค่ะ
Phetburi เป็นทะเลมาก่อนหมายถึงที่เป็นพื้นดินในปัจจุบันเนี่ยเหรอคะอาจารย์คะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
อา
ยก
อืม
ง่ายๆที่เมื่อ 2-3 วันเราคงได้ข่าวนะคะ ว่าเขานางพันธุรัตน์เนี่ยพบ
อ๋อซากฟอสซิล
ฟอสซิลซากฟอสซิลค่ะอันนั้นก็บ่งบอกค่ะว่าเป็นทะเลมาก่อน
ค่ะ
อื
นะคะ แต่
อืม
ม
แท้ที่จริงเนี่ยมันไปไกลถึงเขาย้อยนะคะ
โอ้โฮ
อืม
ค่ะ ว่าจะมีฟอสซิลนะคะที่พบตามถ้ำต่างๆนะคะ
อื
รวมทั้งที่เขาเตาหม้อซึ่งเป็นอุทยานตอนนี้นะคะ
ม ครับ
ก็มีการพบซากฟอสซิลเช่นกันนะคะ ตรงนี้ต้องอ่านเรื่องแรกนะคะก่อนนะคะ
อืม ชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับอาจารย์
คติจักรวาลกับโลกโบราณเมือง Phetburi นะคะ
อา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะชี้ให้เห็นว่าหลักฐานที่เราพูดถึงเนี่ยในปัจจุบันมีอะไร แล้วก็จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ยังบรรจุไม่หมดอย่างที่บอกนะคะว่าช่วงที่เราลงพื้นที่เนี่ยเราก็เจอหน่วยงานนะคะที่เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับฟอสซิลตามถ้ำต่างๆเช่นกัน
ครับ
ซึ่งเราก็มีการพูดคุยในการที่จะขอหลักฐานจากเขานะคะ เพราะฉะนั้นเล่มนี้เนี่ยก็คิดว่ายังไปต่อได้อีกเยอะนะคะ
อืม
ประวัติศาสตร์ของ
ครับ
Phetburi ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ว่าเราจะพบหลักฐานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะตรงนี้
อืม นี่มหัศจรรย์ตั้งแต่เรื่องแรกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้วแบบโอ้โฮ ยุคอันนี้เป็นไฮไลต์ของยุคก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหมอาจารย์ต้องอ่านเรื่องคติจักรวาลกับโลกโบราณของ
ค่ะใช่ค่ะ
Phetburi
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ครับเรื่องของพัฒนาการของชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ต้นน้ำ
ค่ะ
Phetburi ใช่ไหม
ถูกค่ะ ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ จึงบอกว่าจริงๆทุกเรื่องเป็นไฮไลท์หมดเลย ไฮไลท์เฉพาะเรื่อง
<chuckles> ครับ
คือเฉพาะในส่วนของแต่ละเรื่อง
อา
อย่างเรื่องพัฒนาการของชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ ต้นแม่น้ำ Phetburi เนี่ยเราจะพบร่องรอยนะคะ ตามถ้ำต่างๆนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่แก่งกระจานนะคะ พื้นที่ของท่ายางในปัจจุบันนะคะ เราจะพบว่าเป็นพื้นที่ที่มีชุมชนก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยอาศัยอยู่นะคะ จะพบโบราณวัตถุนะคะ
ครับ
ที่คนเนี่ยไปพบนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลักฐานต่างๆเนี่ยจะบ่งบอกว่าเป็นยุคสมัยหินกลางนะคะ ที่เราพบส่วนใหญ่
อื
แล้วก็อันนี้เนี่ยในปัจจุบันนะคะ
ม
หลักฐานพวกนี้เมื่อมนุษย์เข้ามาอยู่แบบอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ก็จะมีการเก็บหลักฐานเดิมๆของเราไปด้วยนะคะ
อ๋อ <chuckles>
ตอนนี้ทำให้เรายากนะคะ ในการที่จะไปหาต้องไปพูดคุยนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยทางกรมศิลปากรก็ได้มีการลงพื้นที่แล้วเก็บไว้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเมื่อเราลงไปสัมภาษณ์กับชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนมีเยอะเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยนะคะ หรือบางทีพวกที่เก็บสะสมของเก่าเนี่ยนะคะเขาก็อาจจะเอาไปจำหน่าย
อืม
เพราะว่ามันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ
ครับ
ก็ทำให้สมบัติในพื้นที่ของเรานะคะอาจจะเคลื่อนไปอยู่ที่อื่นนะคะ
อืม
แต่ตรงเนี้ยหัวเรื่องที่2เนี่ยพัฒนาการของชุมชนก่อนประวัติศาสตร์บ่งบอกว่าเรามีมนุษย์อยู่นะคะก่อนประวัติศาสตร์จริง
ครับ ท่านผู้ฟังถ้าแค่เกริ่นนำมาเนี่ยนะเราก็รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยสมควรให้กับทุกคนนะ
ใช่แล้วค่ะ
เรียนรู้โดยเฉพาะเด็กๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนาะ
ได้รู้ถึงประวัติของ Phetburi นะคะ
ใช่นี่แค่เกริ่นนำเริ่มต้นนะยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยยังตื่นเต้นขนาดนี้เลยท่านผู้ฟัง2เรื่องที่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.กาญจนาได้นำเสนอเนี่ยมีอยู่ในหนังสือต้นราก Phetburi ยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคธรวดีเป็นภาพสีด้วยดังนั้นก็เหมาะแก่การอ่านบางท่านรู้สึกว่าเอ้ยมันจะอ่านได้เหรอที่เมธวินบอกว่าตั้ง200กว่าหน้าเนี่ยลองก่อนเนี่ยนั่งเปิด
มีภาพประกอบน่าสนใจด้วยนะคะ
เพลินๆเลยแล้วก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยอันนี้ยุคแรกครับท่านอาจารย์ยุคที่2
ค่ะ
ค่ะยุคทวารวดีค่ะซึ่งในหนังสือเล่มนี้เรามีถึง13เรื่องนะคะแต่ละเรื่องมีไฮไลท์ต้องบอกว่าไฮไลท์ของแต่ละเรื่องเลยนะคะขอยกตัวอย่าง
ครับ ครับ ได้ครับอาจารย์
นะคะเรื่องแรกเลยเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงมาเชื่อมยุคมานะคะว่าก่อนประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะเราพูดถึงพัฒนาการของชุมชนนะคะพอเข้ายุคทวารวดีเนี่ยจริงๆเป็นยุคที่มีการค้าขายแล้วพบหลักฐานมากมายใน Phetburi นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของการค้าในยุคทวารวดีจากหลักฐานในแม่น้ำ Phetburi ค่ะซึ่งตรงนี้แสดงหลักฐานด้วยเงินตราและก็สิ่งของโบราณที่พบในแม่น้ำ
อืม
Phetburi พื้นที่ที่พบมากๆเลยก็คือแถววัดป่าแป้งที่อำเภอบ้านลาดนะคะซึ่งตรงนี้เรามองว่าเป็นสิ่งที่เชื่อมต่อนะคะถ้าเราดูเนี่ยใน
ครับ
Phetburi ที่เห็นหลักฐานชัดๆแล้วอยู่บนพื้นดินเลยนะคะก็คือที่โคกเศรษฐีนะคะที่ชะอำนะคะเพราะฉะนั้นนักประวัติศาสตร์ก็เลยลงพื้นที่แล้วก็ดูพื้นที่เชื่อมโยงว่าในยุคทวารวดีเนี่ยนะคะนอกจากตรงนั้นที่เห็นอยู่ชัดเจนและเชื่อมโยงพื้นที่ใดใน
อ๋อ ครับ
Phetburi ปรากฏว่าเราพบเลยว่าเชื่อมโยงมาที่บ้านลาดเนี่ยชัดเจนมากซึ่งในอำเภอบ้านลาดเนี่ยก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขียนถึงเลยนะคะที่เนินโพใหญ่ค่ะจะพบโบราณคดีที่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยยังไม่ได้มีการขุดนะคะแต่ว่ามีการดูแลโดยเป็นพื้นที่ที่กั้นรั้วไว้ลวดหนามนะคะแต่ว่าก็สามารถเปิดให้คนเนี่ยเข้าไปได้
ครับ ครับ
แล้วถ้าหากใครไปทานก๋วยเตี๋ยวแถวเนินโพใหญ่นะจะเห็นว่าตรงร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นนะมันก็จะเป็นเนินนะคะแล้วเราพบเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นโบราณสถานในอดีตแน่นอนนะคะเพราะว่ามันมีอิฐที่บ่งบอกถึงเป็นยุคทวา
ที่เขาเรียกว่าเจดีย์แดงอะไรแถวนั้นไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะส่วนเจดีย์แดงก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะแต่บริเวณ
อ๋อคนละ
อ๋อ
ที่ใกล้เคียงกัน
ส่วนกันใช่ไหมคะ
ซึ่งต้องบอกว่าใน Phetburi เราเนี่ยถ้าเราพบจริงๆจะพบว่ามนุษย์เนี่ยอยู่อย่างต่อเนื่องไม่ได้ร้างหายไปไหนเพราะฉะนั้นบางพื้นที่จึงมีการใช้พื้นที่ทับซ้อนก็จะทำให้หลักฐานนะมันมีซ้อน
อ๋อ
บางทีนะเจอทั้งทวาและขณะเดียวกันอาจจะเจอยุคต่อมาด้วย
เพราะเรามีผู้อยู่อาศัยในทุกยุค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่ายุคนี้ทับยุคนี้มีหลักฐานผสมกันไปถูกไหมท่านอาจารย์
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
โอ Phetburi นี่แสดงว่ารุ่งเรืองมายาวนานมาก
ยาวนานมากค่ะ
ครับท่านผู้ฟังวันนี้วันศุกร์นะฟังเสร็จ
มาเที่ยว Phetburi ค่ะ
มาเที่ยว Phetburi หรือคน Phetburi นะอยู่ใกล้บ้านท่านเนี่ยนะอาจจะแบบ
ไปดูกัน
เฮ้ยจริงเปล่าอะไรเงี้ยก็ลองเดินไปดูใกล้ๆบ้านนะในหนังสือก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะคุณปลาเปิดหนังสือมาเนี่ย
เป็นไงคะ
การค้าในยุคธรวดีจากหลักฐานในแม่น้ำ Phetburi เนี่ยมีหอยเบี้ย
เขาใช้เป็นเงินในสมัยนั้นไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะใช้เป็นเงินแล้วมีหลายลักษณะมากนะคะแล้ว
ใช่ รูปภาพน่าสนใจมากเป็นภาพสีประกอบเรียบร้อย
ใช่ค่ะ เป็นภาพสีเลยค่ะอันนี้เราใช้ภาพสีเลยเพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่า
ค่ะ
หลักฐานเนี่ยสวยงามแค่ไหนนะคะ
ครับหอยเบี้ยแล้วก็ชิน
ค่ะ
ชินคืออะไรคะไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
<laughs> ชินชิน
ชิน
ค่ะ
ชินไหม
ชาอย่างเงี้ยชินแล้ว
ไม่ใช่ชิน อันนี้ในหนังสือนะท่านผู้ฟังจะอ่านตามในหนังสือนะ
ค่ะ
ค่ะ
ชินคำตอบก็คือว่าชินเนี่ยเป็นโลหะผสมตะกั่วกับดีบุก
อืม
และสิ่งที่ผู้สร้างพระเครื่องแสวงหาอย่างหนึ่งก็คือขี้นกเปล้าอันนี้ไปอ่านต่อกันเองนะอันนี้
เป้าค่ะ
เดี๋ยวเราช่องทางการจำหน่ายด้วย
ขึ้นต้นให้นิดหน่อยใช่แล้วก็มันมีน่าสนใจมากเลยตุ้มหูและเงินเขี้ยวตุ้มหูตุ้มหู
ที่เป็นเครื่องประดับเราเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะเครื่องประดับของคนยุคทวา
น่าจะใช่นะ
อ
ค่ะ
โอ้โห
ื ม
ท่านผู้ฟัง มันน่าสนใจมากแล้วมันเป็นภาพสีด้วยนะครับท่านผู้ฟัง
พิมพ์สีทั้งเล่มนะคะอาจารย์ค่ะ
พิมพ์สีครึ่งเล่ม
ครึ่งเล่มค่ะด้วยงบประมาณที่เราจำกัดนะคะเราเลยพิมพ์ได้ครึ่งเล่มนะคะที่เป็นสี
<laughs> ครับ นี่ ถ้าไปเจอเนี่ยนะเงินปลิง
อาค่ะ
เงินปลิงนะ
เป็นไงคะหายากหรือว่ามันดูดไว้ยังไงคะ
<laughs> หน้าตาของเงินปริงเนี่ยนะคะถ้าอาจารย์เปิดไปหน้า80นะคะก็จะเห็นหน้าตาค่ะของเงินปริงนะคะ
<laughs> เงินปลิงเดี๋ยวผมเปิดให้ท่านผู้ฟังแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายนะเงิน
ถ้าท่านผู้ฟังอยากเห็นก็ต้องเดี๋ยวมาจับจองกันแล้วเปิดไปหน้าที่8ค่ะ
ใช่ เงินปลิงนะท่านผู้ฟังก็เป็นปลิงตัดท่อนน่ะ
ค่ะ
ม
เป็นตัวปลิงตัดท่อนเป็นตอนๆแล้วก็ผ่าตรงกลางด้วย
เป็นตอนๆ
ค่ะ
นะโอ
เรียกสองอย่างเงินรางหรือเงินปลิง
อ
ครับ
นะคะค่ะ
า
เงินรางหรือเงินปลิงนะครับท่านผู้ฟังมีคันช่องด้วยนะครับคันช่องสมัยราชวงศ์ซ่ง
ค่ะอันนี้บ่งบอกให้เห็นว่าเรามีการค้าขายกับจีนมานานแล้วนะคะอันนี้พบที่ในแม่น้ำเพชรนะคะที่หน้าวัดป่าแป้น
อ๋อ
ค่ะ
สมบูรณ์อยู่เลยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะยังสมบูรณ์อ่ยู่ค่ะ
ใช ท่านผู้ฟังเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับเดี๋ยว
อยากให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพเหมือนเราจังเลยค่ะ
ใช่
ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทวารวดีในทัศนะของศาสตราจารย์พิเศษนะคะศรีศักดิ์วัลลิโภดมนะคะซึ่งท่านอาจารย์เนี่ยได้ศึกษาในส่วนของพื้นที่ Phetburi เนี่ยมายาวนานพอสมควรเหมือนกันนะคะและท่านเนี่ยได้ลงพื้นที่จริงนะคะแล้วก็ได้แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเส้นทางในยุคทวารเนี่ยจะมีเส้นทางเป็นเส้นทางบก
ครับ
ไม่ใช่เป็นเส้นทางทางทะเลอย่างเดียวนะคะ
ครับ
เส้นทางบกนั้นจะเป็นสันทรายค่ะเดิมนะคะเชื่อมต่อเมือง Phetburi กับเมืองคูบัวค่ะท่านอาจารย์ได้พูดถึงถนนเส้นหนึ่งนะคะที่พวกเรา ไม่รู้จักนะคะแต่จริงๆยังมีร่องรอยอยู่นะคะคือถนนท้าวอู่ทองค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าหากเราไปแถวเขาย้อยนะคะแถวบางเข็ม และเข้าไปเส้นในนะคะยังคงเจอเส้นทางถนนเส้นนี้แล้วไปเชื่อมต่อกับเส้นทางที่ข้ามไปทางราชบุรี
อืมแสดงว่ายังมีการใช้งานอยู่นะคะ
ค่ะ เป็นใช้งานอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าใน Phetburi เนี่ยเปลี่ยนชื่อถนนไปเป็นถนนสุวรรณดำริ
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเส้นทางท้าวอู่ทอง
อืม
แล้วก็เรากำลังศึกษาต่อมาว่าเส้นทางที่เชื่อมโยงเนี่ยนะขาดหายไปจากจุดไหน
ครับ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยนะคะก็จะเป็นเส้นทางที่เราใช้เส้นทางเก่า ที่คนโบราณนะคะเชื่อมโยงกันอยู่แม้แต่พื้นที่ของดอนขังใหญ่เรา
ครับ
ก็เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยตั้งอยู่เนี่ยนะคะก็เป็น ดอนก็เป็นที่ที่เขาเรียกว่าในยุคทวารเนี่ยก็เป็นที่พื้นดินที่คนในยุคทวาอาศัยอยู่แล้วนะคะก็
อืม
ครับ
จะพบในส่วนของอิฐโบราณยุคทวารวดีนะคะโดยเฉพาะตรงพระมหามุนีของเราค่ะถ้า
ครับ
อืมด้านหลัง
หากฐานข้างล่างเนี่ยจะ
ตัวมหาวิทยาลัยนี้ก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานเหมือนกั่นนะ
ใช
ยาวนานค่ะยาวนานมากค่ะ
ปอเคยเห็นมีอาจารย์ท่านหนึ่งไหมคะท่านไปเจอเหมือนอิฐหรืออะไรสมัยยุค
ค่ะท่านดร.วิทูล
เก่าๆอาค่ะ
คุ้มหอมนะคะซึ่งอยู่โรงเรียนสาธิตเนี่ยก็เป็นทีมวิจัยที่ลงพื้นที่ด้วยกันนะคะแล้วท่าน
อืม ครับ
อืม
ก็เขียนเรื่องนี้ค่ะ ค่ะท่านเขียนเกี่ยวกับดอนขังใหญ่นะคะ
อืม ครับ
ที่เป็นพื้นที่ในยุคทวาก็เป็นเรื่องหนึ่งค่ะที่อยู่ในนี้นะคะ ก็ท่านเขียนว่าทวารวดีที่ดอนขังใหญ่ค่ะ
ท่านอาจารย์วิทูลนี้ก็นักประวัติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยเหมือนกันนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะใช่เลย
<laughs> ท่านอาจารย์หนังสือเล่มนี้เนี่ยเพียบพร้อมไปด้วยความรู้และก็ความสวยงามทางประวัติศาสตร์นะแต่ว่าด้วยเวลาของเราเนี่ยอาจจะนำเสนอไม่หมดทีนี้ท่านใดที่ฟังรายการของเราอยู่แล้วก็อยากจะติดตามลงไปในเส้นทางก็ไปตามที่ท่านอาจารย์กาญจนาได้นำเสนอไปนะครับท่านผู้ฟังเป็น ประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตเราเรียกแบบนี้ได้ไหมอาจารย์ เพราะว่ายังใช้งานอยู่เนาะแล้วก็ยังอยู่ใกล้ตัวเรามากเลย
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าท่านใดที่สนใจหนังสือทำไงดีครับอาจารย์
ค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเมื่อจัดพิมพ์แล้วนะคะ ทางมหาวิทยาลัยของเรามีร้านจำหน่ายตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะคะ
อาครับ
รวมทั้งหนังสือต้นราก Phetburi ก็คือที่ PBRU Shop นะคะซึ่งขณะนี้อยู่ที่อาคารเพชรน้ำหนึ่งห้องเพทายนะคะค่ะ
อา ครับ ครับ มาเจอได้แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์
ผ้าค่ะ
ผ้าอยู่ด้วยแล้วก็
ผ้าทุกลายเลยนะคะ
ซื้อผ้าก่อนแล้วถามถึงหนังสือเอ๊ยไม่ใช่ถามถึงหนังสือได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 500 บาทนะคะ แต่ว่าได้บอกทาง PBRU Shop ไปแล้วนะคะ ว่าถ้าหากเป็นศิษย์เก่านะคะ
ครับ
หรือใครนะคะ ทางร้านมีสิทธิ์ที่จะลดเปอร์เซ็นต์ให้ได้ด้วยนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังนะคะ ถ้าท่านเป็นศิษย์เก่าของเรานะคะ หรือเชื่อมโยงอะไรในพื้นที่ หรือเป็นโรงเรียนนะคะตรงนี้เนี่ยทางร้าน
ครับ
PBRU Shop ก็สามารถลดเปอร์เซ็นต์ให้ได้นะคะค่ะ
อืม ท่านผู้ฟังก็ถ้าสมมติไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหนก็เริ่มต้นที่สื่อสารองค์กรนะครับท่านผู้ฟัง
กำลังจะ ปริปากบอกเลยค่ะมาตั้งหลักที่เราก่อนเดี๋ยวเราจะ one stop service ให้นะคะ
<laughs> ตั้งหลักที่ ใช่ตั้งหลักที่สื่อสารองค์กรเดี๋ยวเราจะแนะนำเรื่องของว่าห้องเพทายอยู่ที่ไหนหรือว่าศูนย์
ค่ะ
PBRU Shop เนี่ยไปยังไงนะครับท่านผู้ฟังสุดท้ายครับอาจารย์ฝากเรื่องความสำคัญของหนังสือนี้สักหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ
ค่ะ หนังสือนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ทำให้คนไทยแล้วกันนะคะ คนไทยได้เห็นว่าในยุคทวารวดีหรือก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเราเป็นพื้นที่ที่มีแบบนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ อ่านหนังสือตรงนี้นะคะ เพื่อนำไปสู่การเชื่อมโยงเห็นความภาคภูมิใจนะคะ มีความภาคภูมิใจในพื้นที่ของเราว่า
ครับ
คนไทยนะคะมีต้นรากจริงๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ Phetburi ของเรา หรือคน Phetburi ไปอยู่ที่อื่น จะรู้ว่าจริงๆบรรพบุรุษของท่านเป็นต้นราก Phetburi และเราอ่ะไม่ใช่แค่คำว่า Phetburi แต่เราก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ได้เรียกว่า Phetburi นะคะ
อืม
แต่เรามีบรรพบุรุษมาตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้จะเขียนถึงยุคทวาก่อนนะคะตรงนี้สามารถที่จะทำให้เด็กนะคะ
ครับ
เยาวชนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของตนเองนะคะ และก็ตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการได้หันกลับมาให้ความสำคัญกับทางประวัติศาสตร์แล้วด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย โรงเรียนต่างๆ ถ้าจะขอสนับสนุนก็อาจจะขอได้ด้วยนะคะค่ะ
อา
อืม
และขณะเดียวกันถ้าใครมีกำลังซื้อนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ PBRU Shop นะคะ
ครับ
และก็จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ในที่สุดเราก็จะเอางานวิจัยที่เชื่อมโยงกับตัวผลิตภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องผ้านะคะ เราคิดไว้แล้วว่าเราจะทำลายที่เกี่ยวกับเงินในยุคทวารวดีค่ะ
อืม อา
ซึ่งเรากำลังคัดค่ะ กำลังคัดว่าอันไหนน่าจะมาอยู่เป็น น่าจะอยู่เป็น บนผ้านะคะก็คิดว่าท่านผู้ฟังติดตามต่อไปนะคะค่ะ
ครับ ได้เลย ท่านผู้ฟังครับวันนี้เราเต็มอิ่มกับหนังสือต้นราก Phetburi มากเลยนะครับ เป็นวันศุกร์ที่สุขใจจริงๆของผู้ฟัง PBRU Talk ของเรานะครับ ท่านผู้ฟังแล้วกลับมาพบกับเราในรายการ PBRU Talk ได้ใหม่นะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.กาญจนาบุญส่งนะครับ ท่านคณบดีคณะครุศาสตร์ แล้วก็หัวหน้าศูนย์วิจัยสิงขรมณิศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับท่านผู้ฟังแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟังรายการ PBRU Talk โดยกลุ่มงานสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi PBRU Talk รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เปิดทุกประสบการณ์ใหม่อย่างมืออาชีพ เรียนอย่างมืออาชีพ เรียนจริง ทำจริง รู้อย่างมืออาชีพ รู้หลัก รู้ลึก จบไปเป็นมืออาชีพ ในทุกอาชีพที่น้องๆใฝ่ฝัน มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รับสมัครนักศึกษาใหม่แล้ววันนี้ สมัครและสอบถามออนไลน์ได้ที่ www.pbru.ac.th หรือ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi งานสื่อสารองค์กร โทรศัพท์ 032-708-607 มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เรียนรู้แบบมืออาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหาร การท่องเที่ยว และวิทยาการสุขภาพ